スポーツなんか大嫌い。電気怪獣ジェネレドン登場。
เสร็จแล้ว ไอเดียยอดเลย ฝีมือเรานี่มันดีจริงๆ
เป็นไงอีเป
โนโตะ มาเงียบๆมาตกใจหมดเลยนี่ดูนี่สิ
มาแอบหลับอยู่นี่เองเหรออีเปตามหานายตั้งนานนะรู้มา
ตามหากันเหรอมีเรื่องอะไรอีกแล้ว
เรื่องดีแล้วนะอย่าถามเลยนี่ตามฉันมาเถอะ
อะไรกันเล่า
ไปเถอะหน้าแล้วเข้า
เดี๋ยวช้าๆหน่อยดิปะโถย อะไรของนายอะจะแอบดูยูกะแล้วเหรอ
เฮ้ยนายอย่าพูดเสียงดังได้ไหม
ฉันไม่มีเวลาว่างมาเที่ยวไร้สาระกับนายนะภาพนี้เยี่ยมที่สุดเลยเท่าที่เคยวาดมา
ฮะ
ฉันจะรีบส่งประกวดแล้ว
นี่สิ ดูนั่นสิเห็นว่า
เห็นแล้ว
เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ
โอ้
เป็นไงชอบไหมชอบไหม
โอ้ว้าวดีจังเลยเยี่ยมเลย
อ่ะฮะ ฮะ
นาโอโตะนายน่ะมองตาค้างเลยนะ
เฮ้ย ฉันไม่ได้มองแบบนั้นสักหน่อย
<laughs> ฉันรับรองเลยนะ เดี๋ยว นั่นใครกันน่ะ ท่าทางสนิทกันจังเลย มีการจับมือจับไม้กันด้วย ฝ่ายยูกะเองก็เหมือนกันเลยตอนพูดกับหมอเนี่ยก็ยิ้มใหญ่เลย
ว่ายน้ำได้ดีขึ้นนะ เรียนรู้ได้เร็วมากเลย
การว่ายน้ำเนี่ยสนุกนะคะ ยิ่งได้อาจารย์ซาคิช่วยสอนยิ่งสนุกใหญ่เลยค่ะ
ข้อสำคัญของการเล่นกีฬาคือการมีโค้ชดี ทั้งนักเรียนและผู้ฝึกสอนเนี่ยจะต้องร่วมมือกันถึงจะเก่งได้
ทั้งสองฝ่ายต้องร่วมมือกันเหรอคะ
ที่อะไรอยู่เหรอ
คิดถึงเพื่อนอยู่อะค่ะ พวกนั้นน่ะเหมือนเด็กๆชอบชวนทะเลาะอยู่เรื่อยเลยอะค่ะจะร่วมมือกันก็ตอนต่อสู้เท่านั้นแหละเวลาอื่นไม่มีเลยอะค่ะอาจารย์คะ
เพื่อนของเธอต่อสู้กับใครเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ยูกาเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ
อ่ะ
ก็จะดูออกได้ง่ายว่าโกหก ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูไม่ออกหรอก
เหรอคะ
คุยอะไรกันอยู่นะ หรือว่าเขาจะขอนัดเดท ไม่งั้นก็สารภาพรักหน้าตามันหล่อดียูกะอาจจะตกลงก็ได้
หยุดพูดสักทีเถอะนะ
นี่เพื่อนของยูกาเหรอ
อ๋อก็แค่เรียนที่เดียวกันเท่านั้นนะคะ
โรงเรียนเดียวกันเหรอ เธอเองถ้าทำไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เลยนะหาเล่นกีฬาซะบ้างสิ
กีฬาอะไรกัน
พอดีเลย สโมสรของเราเนี่ยอันนี้เป็นตั๋วฟรีนะบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยกันแล้วกันนะ
ผมไม่สนใจหรอก
เราไปดูก่อนก็ได้รับรองไม่ผิดหวังแน่ ผู้ชายที่อ่อนแอน่ะผู้หญิงเขาไม่สนใจหรอก ใช่ไหมยูกะ
เออเออ เออค่ะ
หลีกทางคนเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย
ประหลาดฮะ
นึกออกแล้ว ฉันจะลองดูเอง
นึกอะไรออกอะทำอะไรเหรอ ถ้านายไปเชิญหน้ากับหมอนั่นน่ะนายจะทำยังไงเหรอ ถึงมากใช่ไหมนะโอโตะ
หุบปากเถอะนะ นายเองก็ไปเล่นสักทีเถอะ
แย่แล้วจ้าแม่จ๋าดูเหมือนว่าพ่อจะอ้วนขึ้นแล้วนะเนี่ย
เป็นไงล่ะสงสัยจะต้องเริ่มลดน้ำหนักได้แล้วมั้งพ่อ
คงต้องเป็นแบบนั้นล่ะไม่น่าจะขึ้นขนาดนี้เลยกินไม่เท่าไหร่
พ่อจำเป็นจะต้องไปออกกำลังกายแล้วล่ะ
โอ้โห
ไดจิ
ครับผม
อย่ามัวเอาแต่อ่านการ์ตูนอย่างเดียวสิ
จะ
หัดไปออกกำลังกายกับเขาบ้างสิลูก
อ้าว
ไม่ได้ค่ะไปเล่นที่ sport club พ่อกับพ่อก็ได้นี่นะดีมากเลยไม่
จะอะไรไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้
ได้ทำให้อ้วนนะจ๊ะ อืม
แล้วจะกินอะไรเนี่ยฮะ
อ๋อ
โอ้
พอแล้ว วันนี้พอเท่านี้แล้วกัน เหนื่อยจังเลยวันนี้ทำงานมากไปหน่อย
เป็นอะไรไปทาเกจิ ดูท่าทางเธอจะอารมณ์ไม่ดีอีกแล้ว
นี่ มีไอ้ผู้ชายคนหนึ่ง มันหาว่าผมเป็นคนอ่อนแอ ต่อหน้าอิโนอุเอะยูกะมันกล้าดูถูกผม
เหรอ <laughs> แล้วเธอรู้สึกยังไง เอาความโกรธของเธอมาใช้ให้เป็นประโยชน์สำหรับเราสิ
มันอยากดูถูกผมว่าเป็นคนอ่อนแอ บอกว่าเก่งกีฬามากอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ยอมอภัยให้แกแน่คอยดู
ออกกำลังเล่นกีฬาคืออะไร
พวกมนุษย์หน้าโง่ทั้งหลาย เชื่อว่าการออกกำลังกายจะช่วยคลายความเครียดได้ และยังเชื่อว่าเป็นเรื่องสนุกอีกด้วยครับ
งั้นเธอก็ใช้ความสามารถของเธอทำเรื่องสนุกสนุกให้พวกมนุษย์เหล่านั้นซะสิ <laughs>
ไม่ไปอ่ะปล่อยผมไม่ไปอ่ะผมไม่ไปอ่ะ
ไม่ได้ต้องไปต้องไปอย่าดื้อเรื่องสนุกมากนะไปเถอะ
ไม่เอาน่ากลัวจะตายไปอ่ะไม่เอาอ่ะ
ไปเถอะนะ ไปเถอะนะเข้าไปไปไปเข้าไป
อีเป
เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย อะไรแล้วอุตส่าห์ตั้งท่ากระโดดสวยๆเอาไว้แล้วอ่ะ
เธอสองคนนั้นนึกยังไงถึงมาที่นี่อยู่ดีๆทำไมถึงมาว่ายน้ำกันที่นี่ได้อะฮะ
ก็คือ
ยุกะ
อ๋อสวัสดีค่ะอาจารย์ขอแนะนำเพื่อนของหนูค่ะนาโอโตะกับอิเปค่ะ
อ๋อสวัสดี
อาจารย์ซาคิเนี่ยเป็นโค้ชที่เก่งที่สุดของที่นี่ ถ้าพวกเธอให้เขาสอนแล้วก็รับรองว่าพวกเธอต้องเก่งขึ้นแน่นอนเลยรู้มา
เราต่อจะว่ายังไงล่ะฮะเมื่อกี้เห็นเธอไหว้แล้วยังบกพร่องอยู่นะ ถ้าว่าฉันเป็นโค้ชให้กับยูกะเสร็จแล้วจะช่วยสอนให้กันแล้วกัน
คือผมยังไม่อยากได้โค้ชฮะ ผมว่าจะฝึกด้วยตัวเอง
นาโอโตะเป็นอะไรไปเหรอ แปลกคนจังเลยอะ
ดีแล้วละดีแล้ว เรื่องของพวกผู้ชายเขาอย่ายุ่งเลย
ถ้าอย่างนั้นเริ่มเรียนกันดีกว่านะ
ค่ะ อีเป้แล้วเจอกันนะ
ฉลาดไม่เบาเลยนะนายคนเนี้ยฉันจะต้องกล้ามใหญ่อย่างนายบ้างละ ไปดูฉันจะต้องทำได้ ไปฝึกบ้างดีกว่า
ไม่ให้ได้จินั่นมันของฉันนะ เออหัดว่ายเองได้แล้วอย่ามัวแต่เกาะโฟมอยู่แบบนี้สิไม่ได้นะ
เอ้ยโอ้ยอย่านะช่วยผมด้วยดิให้จบ
อ๋อ เหนื่อยจังเลยนะอาจารย์อุเดะ
จืย
ภรรยาของอาจารย์เธอบอกว่าให้มาที่นี่อย่างนั้นเหรอฮะ
จืย เใช่ครับชีวิตที่ถูกเมียบังคับตลอดมา
โอ้
ตัวผมเองนะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วครับผมไม่ค่อยจะชอบออกกำลังกายอย่างอื่นมากกว่า
ถูกเมียบังคับ
แหมแต่นานๆมาเล่นสักทีมันก็ดีเหมือนกันนะครับ เจ้าเครื่องพวกนี้ถูกตั้งโปรแกรมในคอมพิวเตอร์สะดวกดีจังเลยครับ ใส่คลิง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 
คึกเชียว
ปีศาจไฟฟ้าเจเนเรน จะส่งไปที่สโมสร เจ้าพวกบ้านั่นจะต้องพบกับความทรมาน
<laughs> น่าสนุกดี เรียนการออกกำลังเป็นการทรมานฉันจะช่วยเองดูให้ดี ไปได้แล้ว
เจเนเรน
ไปจัดการกับพวกมนุษย์ ไปเลย
เจเนเรนโก้ ไหนอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เอาไปเดี๋ยวก่อนหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดหยุดนั่นน่ะอ้าว
เราหยุดไม่ได้แล้วเนี่ยขาจะหยุดแต่หยุดไม่ได้อะ เฮ้ย
เออ เออ
หยุดหยุด
ใครก็ได้ช่วยหยุดเครื่องนี้ทีนะครับ
หยุดสิหยุดนะโอ้โห
อยู่ก่อนเอ้ย
ทำไมไม่หยุดเล่า
มันหวังไม่ออกนะโอ้ย
โอ้โห
ใครก็ได้ช่วยผมทีเอาไม่ออกช่วยผมด้วยเอาไม่ออก
พอแล้วพอแล้ว
ช่วยด้วยครับ
หยุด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 เฮ้ย
ช่วยด้วยครับ โอ้โหแข็งแรงผิดปกติครับโอ้ย
มันไม่หยุดโอ้ ยแย่แล้ว
โอ้ย
แย่แล้วโอ้
อย่าปล่อยมือนะรู้แล้วนะว่าไปเถอะ
<laughs> ดูนายได้จริงสิจะว่าได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคราวนี้
ถ้าได้คาน่าจังเป็นโค้ชนะต้องว่ายเป็นแน่ๆเลย พูดถึงโค้ชแล้วเนี่ยนึกถึงโค้ชซากิขึ้นมาเลยอ่ะ เขาทั้งหล่อแล้วก็ใจดีด้วยแล้วก็ตั้งใจสอนนักเรียนเต็มที่เลยนาโอโตะน่าจะไปเรียนกับเขาบ้างนะจริงไหมล่ะนาโอโตะ
ไม่ต้องบอกแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ดีแล้วล่ะนะความรู้สึกของนายฉันเข้าใจเป็นอย่างดีเลย
หนวกหูนะ
เธอนี่แปลกจริงๆนะนาโอโตะเธอโมโหเรื่องอะไรกันน่ะ
มีเรื่องฉุกเฉินมีเรื่องฉุกเฉินพนักงานของเราทุกคนให้มารวมกันที่ยิมด่วนมีเรื่องฉุกเฉินมีเรื่องฉุกเฉินพนักงานของเราทุกคนให้มารวมกันที่ยิมด่วน
มีเรื่องอะไรอ่ะ ไปดูครับ
โอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยโอ้ยใจจะขาดแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้ว
มือเปื่อยไปหมดแล้ว
ใครก็ได้ช่วยหยุดที
ไม่ไหว
ใครก็ได้ช่วยผมทีหยุดทีนะครับมันไม่ยอมหยุดครับ
นี่ทุกคนช่วยมาเปิดประตูหน่อยแล้ว
ได้ครับ
เร็ว
เปิดได้
อะไรกันฮะ นี่คุณเป็นไงบ้างคุณ
ช่วยกันหน่อยนะ
อะไรกัน
เรื่องอะไรกันเนี่ย
พ่อคะ
พ่อครับผมจะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละครับ
เดี๋ยวอันตรายนะ
โอ้ยอีเป้
คุณซาคิไปอยู่คอมพิวเตอร์สิ
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวก่อนคุณซาคิคุณจะไปไหนอะคะช่วยกันก่อนสิ
ผมช่วยอะไรไม่ได้หรอก
นี่คุณจะไม่ช่วยพ่อของฉันเลยเหรอ
หน้าที่ผมคือสอนว่ายน้ำเท่านั้นนะไม่ใช่แบบนี้ไม่เอา
บ้าที่สุดเลยไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเลย
มันมีแต่ร่างกายที่ล่ำบึกเท่านั้นแต่ผมมีสมองอัจฉริยะ ถึงจะออกกำลังกายสักแค่ไหนมันก็สู้ผมไม่ได้อยู่แล้ว เจเนเรน เร่งให้เร็วขึ้นอีก ไม่ได้นะคุณอันตราย
นะครับช่วยหน่อยนะครับ
ยังไง
ไม่ได้ครับ
ฝีมือจอมปีศาจแน่เลย
นาโตะ
อยู่ที่นี่ไม่มีประโยชน์หรอกไปหากิ๊บแมนกันไป
ไปเดี๋ยว
รวมพลัง ไป
รหัสผ่านเข้า
กริดแมน
เฮ้ยจะ
โอ้ยโอ้ยไม่ทันสั่น
ตายก่อน
โอ้ยสั่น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 โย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 
แย่แล้วสิ ยังไม่เคยได้ฝึกให้เลยอ่ะรู้เงี้ยน่าจะทำโปรแกรมนี้ให้เสร็จเร็วขึ้นกว่านี้
นี่เธอพูดอะไรเหรอ
ก็เพราะเธอนั่นน่ะอยากจะไปสนิทสนมกับเจ้าผู้ชายกล้ามใหญ่คนนั้น
นี่
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เอมี่เธอแน่ใจหรือเปล่า ว่าถ้าเราสร้างโปรแกรมนี้ให้สำเร็จได้แล้วเนี่ย จะสามารถช่วยทุกคนให้ออกมาจากห้องนั้นได้น่ะ
ก็ไม่แน่ใจแล้วนะ พวกเราสองคนน่ะคงสู้นายกล้ามใหญ่ของยูกะไม่ได้แล้ว เสียใจจริงๆเลย
ไร้สาระน่า
เจ้าเจเนเรนทำลายแหล่งพลังของมันสิกริดแมนเองจะต้องรับพลังคอมพิวเตอร์ทำลายมันให้หมดซะ
ปีศาจตัวนั้นน่ะมันทำลายพลังของกริดแมน
ช่วยหน่อยนะ อีกนิดเดียว พยายามหน่อยกริดแมน
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะส่งอาวุธไปให้
เขามีอะไรกันเหรอ
โอ๊ยเมื่อยไปหมดแล้ว โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้ว โอ้โหโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแน่ตายแน่
แย่แล้ว แย่แล้ว มันไม่ยอมหยุด ช่วยด้วย เครื่องไม่ยอมหยุดแต่หัวใจผมจะหยุดแล้ว ช่วยด้วย
ใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยฉันที อยากจะหยุดใจจะขาดช่วยฉันทีโอ้ยช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย
โอ๊ยตายแล้วดูสิหยุดไม่ได้เนี่ยไม่มีใครช่วยได้เลยเหรอเนี่ย
นี่นะ เสียบแล้วบิด บิดแล้วฟาด ฟาดแล้วเหยียบ
โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยสิช่วยด้วยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้วจะขาดใจจะขาดแล้วใจจะขาดแล้ว
โอ๊ยพอดี ใครอย่าพาฉันผ่านทางนี้นะ
โอ๊ยตายแล้วยังไงกันเนี่ยตายหยุดไม่ได้เนี่ย
แค่นี้เหรอคะเนี่ย
เสร็จแล้วนะอีเปตั้งโปรแกรมได้แล้วแล้วก็ส่งไปเลย
เอาเลยกรีดแมนขอโทษทีนะที่ให้คอยนาน กรีดแมนรีบประกอบร่างเลย
อีเป ยิงมาเลยนะไป
โอ้ย ไหนเนี่ย
ตามซ้ำด้วยจรวด
โอ้โหโอ้ย เฮ้ยไม่หายใจเลยพ่อคุณเฮ้ย โอ้ย
เรื่องรวมร่างไป
โอเคเลย เก่งมากเลย
จัดการมันให้ได้นะกริดแมน
จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ
ไม่เป็นไรหรอกมีเกราะป้องกันอยู่เดี๋ยวฉันก็เพิ่มพลังให้กริดแมนแล้วตอนนี้นะ จัดการเลยกริดแมน
โอ้ยโอ้
เยี่ยมเลยไม่มีอะไรดีไปกว่าความคิดฉันแล้ว
เก่งมากเก่งมากเลย
โอ้ นึกว่าหัวใจวายตายซะแล้วโอ้ยโอ้ยใจจะขาด ขอนอนพักก็3 ชั่วโมงอะ
เออ
เออเออเฮ้ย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 เออรอดตายโอ้ยเหนื่อย
โอ้โอ้เราจะขาดใจโอ้โอ้ โอ้โอ้ เอ๊ะเราอยู่บ้านหรือที่ไหนเนี่ยโอ้จำไม่ได้แล้ว
ทุกท่านครับเป็นไงกันบ้างครับ
เอ้ย
คนลุกไหวไหมครับ
เอ้ย
ผมจะพยุงนะครับ
พ่อครับ
คลานได้สถานเดียว
โอ้ยเป็นไงบ้างพ่อครับโอ้โหนึกว่าพ่อแย่ซะแล้วที่มาช่วยพ่อนะนวด
โอ้แย่ดิ จะลูกโอ้ย
ไงยูกะ
แล้วเธอไปว่ายน้ำที่สระนั้นทำไมกันน่ะนาโอโตะ
เอ๊ะ
อีเปน่ะเล่าเรื่องให้ฉันฟังหมดแล้วนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่ฉันหลงชมว่าเป็นคนดีอย่างในกล้ามใหญ่อะไรคนนั้นน่ะจะทำให้ฉันผิดหวังได้ขนาดเนี้ย เห็นแก่ตัวจริงๆคนอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
<laughs> ฉันรู้แล้วล่ะว่าผู้ชายในฝันของฉันน่ะต้องเป็นแบบกริดแมนแน่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ แบบกริดแมนอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
ฮะมีอะไรหรือเปล่านะโอโตะ
ฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
เอาไปเลยไปถามเลยยูกะเดี๋ยวก่อน
การออกกำลังกายก็เพื่อจะทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ว่านอกจากนี้แล้วการมีสุขภาพจิตที่ดีก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ สู้ต่อไปนะนาโอโตะยูกะอิปเป ภารกิจต่างๆของกริปแมนต้องพึ่งพลัง
くすぐったいほど夢が胸の中で踊ってる。手を伸ばそうよ今明日へ。 Enjoy はしゃぎながら Alright 見知らぬ国目指し走り出す。ずっと君といたい、もっと君を知れば今よりも強くなれる。Come on and dream ずっと。
ちくしょう。お前がならなかったせいで遅刻してしまったじゃないか。
メカ怪獣となって生き返った怪獣ギラルスが世界中の時計を狂わせた。間違った時間が人々を混乱させる。戦えグリッドマン、みんなの時間を取り戻すのだ。次回、電光超人グリッドマン、操られた時間。君もアクセスフラッシュ。